ตำรวจติดเชื้อโควิดขณะนี้นะครับสักครู่นะครับ ข้อมูลเมื่อวานนี้เวลา 19 นาฬิกานะครับ ผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 13 มีนาคมก็มี 624 นายนะครับ ที่ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลในส่วนภูมิภาค และโรงพยาบาลเอกชนบางส่วนก็มี 471 471 นายนะครับ ที่ยังคงรักษาตัวอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่มียอดสูง 3 อันดับแรกก็คือนครบาล 160 นาย กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง 90 นาย แล้วก็ตำรวจภูธรภาค 6 31 31 รายนะครับ ก็เป็นยอดทั้งหมดที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความเป็นห่วงเรื่องสถานภาพกำลังพลในช่วงนี้ ถ้ากำลังพลส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องไปจนทำให้ประสิทธิภาพงานลดลงนะครับ ก็ให้ประสานหน่วยข้างเคียงขอกำลังมาสนับสนุนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่มีประเด็นที่จะเป็นปัญหาการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ช่วงนี้เราก็อาจจะใช้เทคโนโลยีที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ออกแบบติดตั้งนะครับ อย่างพื้นที่ทดลองในกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในส่วนของตำรวจเองเนี่ย 9,000 กว่ากล้องนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งในการทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่ดีนะครับ ในช่วงโควิดนี้ก็จะคงได้เห็นการใช้ประสิทธิภาพของกล้องในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่ดีมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตำรวจส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะกำลังหายไปส่วนหนึ่ง เนื่องจากยังต้องกักตัวหรือว่ารักษาอาการโควิดอยู่ครับ